ผมไม่อยากให้นา ต้องเสียใจอีก
งั้นเราก็ทีมเดียวกัน เพราะว่าผมจะไม่ใช่คนที่ทำให้พวกเขาต้องเสียใจ
ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ กระดูกคนละเบอร์ก็แบบนี้แหละ
ผมว่าไม่เกี่ยวหรอกมั้งครับเรื่องกระดูกคนละเบอร์ ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรมันเกิดขึ้นได้จริงปะ
ครับก็เกิดขึ้นแล้วไงวันนี้ถล่ม
มันอยู่ที่ว่า โชคจะเข้าข้างฝั่งไหนมากกว่า
โอเคครับโอเค
ถ้างั้นผมขอตัวนะครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณวสินทร์ คุณคิดยังไงกับอรุณา
ผมชอบเขามากครับ
แล้วคุณจะชอบเขา ได้ตลอดไปหรือเปล่า
นี่คุณกล้าถามคำถามแบบนี้คนอื่นด้วยเหรอ
คุณยังเด็ก ยังมีโอกาสเจอคนอีกมาก ผมไม่อยากให้นาต้องเสียใจซ้ำๆนะ
ผมผิด เพราะผมเด็กกว่า แต่คุณทำเขาเสียใจได้เพราะว่าคุณแก่กว่างั้น
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าเด็กกว่า หรือแก่กว่า แต่มันเป็นเรื่องที่ว่า จากนี้ไปอรุณา ไม่ควรต้องเสียใจกับเรื่องแย่ๆแบบที่ผมทำอีก ผมเคยรักเขา เคยทำผิดต่อเขา ถึงแม้ตอนนี้จะเลิกกันแล้วก็ตาม แต่ว่านางก็พิเศษอยู่ เพราะว่าเขาเป็นแม่ของลูกผม ผมไม่อยากให้นา ต้องเสียใจอีก
งั้นเราก็ทีมเดียวกัน เพราะว่าผมจะไม่ใช่คนที่ทำให้พวกเขาต้องเสียใจ ผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ กลับบ้านดีๆครับ แล้วก็อย่าคิดมากนะครับ เป็ดแดง
ครับ
ว่ากันใหม่เกมหน้า
ชีวิตก็ยังต้องสู้ต่อ เมื่อยังมีลมหายใจก็ยังต้องไป ต่อ อย่างน้อยก็เพื่อหัวใจที่มันยังเต้นอยู่ ให้รู้ว่าดวงตะวันยังรอคอยฉันอยู่ ในฤดูที่ต่างไป